Happy birthday to you วันเกิดยูปีนี้ครีมไลท์จัดให้อะไรที่ยูชอบอะไรที่โดนใจบอกเลยมีมาหมด วันเกิดปีนี้ของยูจะอบอุ่นน่ารักขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
หลังจากนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือสินค้าใหม่ที่เพิ่งมีมาในวันนี้เลยค่ะ
มุ่งสู่หนึ่งล้าน sub กัน สวัสดีค่ะ และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องครีมไลท์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดยูกันครีมแอบไปถามยูว่าเคยจัดวันเกิดไหมยูบอกว่ายูไม่เคยจัดเลยเลยไม่เคยบอกวันเกิดเพื่อนด้วย ที่ครอบครัวก็แบบแค่กินข้าวอะไรเงี้ยไปแอบถามมานะว่ายูเนี่ยชอบอะไรบ้าง ซึ่งสิ่งที่ยูชอบที่สุดก็คืออุซุยเทนเกนในช่วงนี้
ならば俺が派手に首を切ってやろう。
คือเขาเนี่ยถึงขั้นซื้อ figure แบบว่าเป็นหมื่นเลยทุกคน แล้วมีหลายตัวด้วย ตอนนี้น่าจะมีแบบ เจ็ดแปด ตัวมั้ง แล้วกาชาปองตัวไหนที่มีอุซุยนะ ก็แบบว่ากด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 เยอะมากงั้นครั้งนี้เราจะมาจัดในธีมแบบว่าอุซุยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆจากน้องดีนน้องทาม น้องลี่ ทุกคนเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะบ้านยูคิมเฮาส์นะเขาก็บอกว่าขอเข้ามาร่วมคลิปด้วยเป็นการเซอร์ไพรส์ไงเขาตั้งใจมานะคะ โดยที่จะขนเป็นรถขนมน้ำหรือว่าไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยมาเซอร์ไพรส์ยูด้วยเหมือนกัน และยูนะคะก็ชอบกินขนมด้วยค่ะคิมแอบถ่ายไว้นะเดี๋ยวแปะไว้ปิ้ง
โอ้เธอหยิบเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ชอบเหรอ
ใช่ เอาให้หมด
เห็นไหมทุกคนขนมนั่นก็คือเทสโต้รสเอ็กซ์ต้าโนริสาหร่ายซื้อทีซื้อเยอะมากๆเลยคิมแอบบอกก่อนนะว่าของขวัญเนี่ยคิมจะทำให้เองเลย เรียกได้ว่าประดิษฐ์เองกับมือเลยทุกคนจากเทสโต้แล้วก็แฟนต้านั่นเองค่ะ ดูใส่ชุดเห็นไหมข้างบนก็คือเทสโต้ข้างล่างแล้วก็ข้างบนนี่ก็คือแฟนต้า แต่ว่าเรายังไม่มีแฟนต้ากับเทสโต้เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวคิมจะขอตัวไปซื้อก่อนนะคะไปซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปประดิษฐ์ต่อที่สตูดีกว่าเย้ ไปทุกคน นี่น้องๆทุกคนสวัสดีจ้า พี่ซื้อขนมกับน้ำมาฝาก
โอ้ย
อ๋ออันนี้พี่ยูชอบกิน
ใช่กินให้หมดเลยเอาไปห้ามเหลือเลยนะโอเคไหมเพราะว่าพี่จะใช้ใช้ซองใช้ฝาอะไรอย่างเงี้ยไงเอาไปเอาไปเอาไปแจกจ่ายแจกจ่าย
กินแทนข้าววันนี้
<laughs> น้ำค่ะ อ่ะทุกคนกินกัน เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันแล้วนะคะอันดับแรกเลยก็คือครีมเนี่ยจะทำให้ถุงเทสโต้นะคะเป็นแบบนี้โว้ ก็คือจะตัดขอบๆก่อน แล้วก็พับ นี่ต้องทำกี่อันเนี่ย <gasps> มา นี่นะคะโดยดาบอูซุยเขาจะมีลักษณะแบบนี้ใช่ไหมตรงนี้ก็จะโค้งๆแล้วก็มีครึ่งวงกลมกลางดาบตรงนี้จะเอาเทสโต้แปะตรงสีดำๆเห็นไหมตรงด้ามจับของดาบก็จะเป็นฝาขวดน้ำหรือว่าฝาแฟนตานั่นเองไปจะใช้อันนี้มาเรียงให้เท่ากับความยาวดาบ ติดกาวร้อนกัน เรียบร้อยต่อไป นี่ แล้วก็มาห่อนะคะ เราก็ต้องใช้นี่ฝานะคะครีมจะเจาะก่อนเดี๋ยวครีมขอเลขที่เจาะก่อนนะคะหนึ่งสองสาม โอ้มาแล้วเลิศเลิศ ใครโทรหาเนี่ยแล้วก็เจาะ โดยครีมจะใช้ท่อ พี วี ซี นะคะแล้วก็ฝาสีแดงใส่เข้าไปตรงนี้นุ้ยสบายแล้วเราก็ใส่ให้ครบอันเลยแล้วก็ไป อุ้ยลืมเอาไปติดกับดาบเอาใหม่ นี่เรียบร้อยนะคะไปประกอบเสร็จแล้วมาใส่เหมือนเดิม เรียบร้อยเหมือนไหมต่อไปเราก็ต้องมาทำโซ่นะคะ วับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งข้างตอนนี้นะคะเดี๋ยวคิมขอตัวไปทำดาบอีกอันหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวจะไม่ทันเพราะเหลือเวลาอีกหุยชั่วโมงครึ่งเองทันไหมเนี่ยเดี๋ยวขอตัวไปทำต่อกันนะเฮ้ยทุกคนยูมาแล้ว ตื่นเต้น สวัสดีค่ะเชิญค่ะนี
สวัสดีครับ ทำอะไรอ๋อ่
วันนี้ยูมาด้วยเราจะให้ยูมาเป็นนักประดิษฐ์ด้วยกัน
โอ้ยผมช่ำชองเลยล่ะ
จริงเหรอโอเคอันนั้นนั่งนั่ง
ใช่ครับผม ครับผม
อ่าไม่เลยคะ
เมื่อยครับ
วันนี้เราต้องใช้แรงงานเขาไงหนักมาก
ขอนวดตรงนี้หน่อยได้ไหมฮะ
ทำไม
มันจะได้โดนใจ
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
พี่
ไอพี่หันหน้าหนี ไหนแล้ววันนี้ต้องประดิษฐ์อะไรล่ะครับ
ประดิษฐ์ของจากเทสโต้แล้วก็แฟนต้าแล้วจะบอกว่าสีสันไงสดใสเห็นไหมหิวน้ำไหมคะ
หิวครับ
อ่ะเดี๋ยวเอาน้ำให้ นี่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  เป็นไง สดชื่นไหม
เยี่ยมเลยฮะ
กินอะไรมาหรือยัง
ไม่ได้กินเลยนี่ผมมาถึง
โอ้ยมีขนม เดี๋ยวเอาขนมให้
ได้ครับผม
นี่โหสีเดียวกับเสื้อเลย
เหมือนรู้
ถ้าเป็นคุณจะประดิษฐ์อะไรคะ
ผมเคยมีความฝันอยากประดิษฐ์ยานอวกาศครับ แค่นี้เหรอ ไม่ไม่ไม่ถามต่อเลย
เอาอยากประดิษฐ์
ผมขอกินกัน สมัยก่อนชอบฟังเพลงมันจะมีรายการรายการหนึ่งชื่อค้นฟ้าคว้าดาว
อืม อ๋อ
ผมก็เลยอยากไปคว้าดาวแต่ตอนนี้อาจจะไม่ต้องประดิษฐ์แล้วคว้าดาวแล้ว
ไปคว้าดาว
ยอ
ดิฉันว่าการแต่งตัวของคุณในวันนี้ยังไม่เข้ากับดิฉันเท่าไหร่เดี๋ยวมีชุดให้เปลี่ยน
โอเคครับโอเค
นะกินไปก่อน
ดูคุ้นๆนะฮะ
คุณชอบนี่
เฮ้ยจริงดิ
<laughs> ไปเปลี่ยนเลย
เอาเดี๋ยวผมไปใส่
นี่เป็นไง ตอนนี้เทสโต้แล้วก็แฟนต้านี่เขามีกิจกรรมนะคะ
อ่า
ให้เราสามารถ create ชิ้นงาน ดี ไอ วาย จากเทสโต้แล้วก็แฟนต้า จากนั้นเนี่ยให้เรานะคะแชร์ลงเป็น Facebook Fanpage ของแฟนต้านั่นเองค่ะ กับแฟนต้า Facebook Page นอกจากนี้ยังติดแฮชแท็กของเขานะ แล้วก็ร่วมกิจกรรมกันได้ อย่างวันนี้ใช่ไหม
อ่ะฮะ
เรากะว่าจะทำรองเท้ายักษ์ด้วย
อืม
จากฝาแฟนต้าหรือว่าอะไรต่างๆอย่างเงี้ย
ผมดีใจเลย
สามารถเอาอันเนี้ยมาทำเป็นชุดอะไรก็ได้
โอ้โหดีเลยอ่ะ
ใช่
ผมจะได้กินหลายซอง
นี่ <laughs> คุณต้องกินหลายๆซองไงดิฉันจะได้มีเอาไปประดิษฐ์
ใช่
ดี ไอวาย
โอเคครับผมนี่คือใครอยู่ข้างหน้า
แล้วจับมา เขา
อ๋อไปไหนอ่ะ
เดินตามเขามา
อ๋อ
ก็คือตอนนี้ดิฉันเนี่ยจะมาเลือกแล้วว่าจะประดิษฐ์อะไรกันคุณมองกล้องอยู่นี่
อ๋อโอเค
อ่ะคุณพร้อมไหม
พร้อมครับ
หนึ่งสองสามอ่าลืมได้
ก็
ปิ้ง
โอ้โห
ก็คือเนื่องด้วยใกล้วันเกิดคุณยูแล้วนะคะคลิปนี้
อ๋อ ล่วงหน้าเลยเหรอ
นี่แต่ว่าจะบอกว่ารถคันนี้เนี่ยไม่ใช่รถจากพวกเรานะ
อ่า
เอฟ ซี บ้านยูครีมเขาส่งมาเลย
จริงจัง
จริงอ่ะคุณใส่แว่นดูได้คุณเป็นดาราเกาหลีปะเนี่ย
ฮะ จริงป่ะเนี่ย โห
อ่ะ
คนละร่างกับตรงนี้เลยครับ ครับ
<laughs> มานี่ก่อน
ขอบคุณบ้านยูครีมมากครับ
คือเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ทุกคนด้วยความที่คุณชอบตัวละครอะไรนะ
อ่ะ ดูซุยฮะ
อูซุยอูซุยเขามีสีภรรยากี่คน
ครับ สามคน
<laughs> เราก็มีสีภรรยามาให้คุณด้วยเหมือนกันคุณเห็นกล่องนั้นไหม
อย่าบอกนะไอตัวที่มาทำงานสายอะ
อ่ะเปิดเปิดหนึ่งสอง
พอแล้ว
นี่อ่ะให้ถ่ายรูปกับสีภรรยาหน่อย
ได้ครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม
ก่อนอื่นเราจะมาเล่นเกมดีกว่า ให้คุณจำแต่ละคนไว้ แล้วเดี๋ยวดิฉันจะไปอยู่ด้วย อยากรู้ว่าคุณอ่ะเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงหรือเปล่า
คนนี้คนนี้นะแอดคาราบาว ว่าไป
จะสามารถแบบว่าแยกดิฉันออกจากกลุ่มของสี่ภรรยาทั้งสามได้ไหมให้แบบดมกลิ่น
อ๋อถ่ายได้ไงวะ โอเคฮะ
โอเค หมายเลขหนึ่งครับ
อืมอัพอัพนะ
หมายเลขสอง หมายเลขสามครับ
ครับ
หมายเลขสี่ เดี๋ยวคุณยูจะตอบเลยนะครับ
มา ครับผมหมายเลข สามแล้วกันครับ
แปลว่าคุณรู้จริง
ประสาทหูผมดีมากครับ
เขาใช้กลิ่น
เอาเหรอ
อ่ะเมื่อกี้อาจจะแบบงงๆนิดหน่อยกะว่าใจคุณยูเปื้อนใช่ไหมแต่คุณยูก็ไม่เปื้อน
ครับ เพลงผมไม่ต้องเปื้อนครับ
อ๋อโอเค
ต่อให้คุณกำลังจะปะผมใช่ไหมผมได้กลิ่นหลบออก
อ่ะลอง
นั่นไงนั่นไงผมรู้
เอาหนูผิดอะไรล่ะเนี่ย
เฮ้ยคุณยังไม่เต็มนี่อ่ะเดี๋ยวเอาดาบให้ก่อนนี่
อ่ะอุ้ย โอ
เป็นไง
้ สุดยอดทำได้ดีนะฮะไป
เอ้ย
วางได้นะ
เอ้ย
วางน้
นี่ดูเห็นไหมนี่เราก็ทำจากซองเทสโต้อันนี้ฝาขวดน้ำแฟนต้านั่นเอง
ครับ เฮ้ยเป็น จริงเหรอ คุณลองถือดิฮะดูก็รู้ว่าดาบมันคู่กัน
I L O V E Y O U.
อุ๊ยขอโทษค่ะ
ใจเย็นน้อง
หลังจากที่คุณยูตอบถูกแล้ว
ครับผม
ก็ไม่โดนแกล้งอะไรเลย
แต่ว่าเดี๋ยวต้องขอให้เมียๆผมทั้งสามคนไปเปลี่ยนชุดก่อนนั่นแหละครับผมภรรยา
ภรรยา อ่ะเราไปรอในห้องแอร์ไหม
โอเคครับ
โอเคไปทุกคน
ไป
อธิษฐานก่อนครับค่อยเป่าดังๆ
เปล่าอะ
เฮ้ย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 
นะขอให้ทุกคนมีความสุขมาก อ่ะเปล่าเปล่าเปล่า
ปีนี้ครบวันอายุเท่าไหร่ละคะ
ยี่สิบหกครับ
อืมรู้สึกเป็นไงบ้าง
แปลกใจ
ทำไมทำไมถึงแปลกใจเขินเหรอ
แบงค์บอกอวยพรเพื่อนก่อนเลย
สุขภาพแข็งแรงยี่สิบหกแล้วถือไม้เท้าก็ทองกระบองยอดเพชร
ครับ
มีรถน้ำสั่งไหมวันนี้ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆเลิกเจียนได้แหละ กูก็จะเจียนตามแล้วก็คิดแล้วก็สมปรารถนาแค่นั้นแหละ
ผมก็ขอให้ยูใส่ชุดนี้ไปตลอดชีวิต ชุดนี้เหมาะกับยูที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นยูมา ใช่ครับแล้วด้วยเครื่องประดับทุกอย่าง ชุดนี้ซื้อเลยไม่ต้องเช่าให้เขาใส่ทุกวันสุขภาพแข็งแรงครับ
เป็นชุดประจำไป
Happy Birthday แบบเพียวครับผม
อะไรอ่ะ ก็สำหรับผมครับก็วันนี้ยูอาจจะเขินเพราะว่าทีมงานมากมายกว่าสามสิบชีวิตจ้องมาที่คุณคนเดียวอ่ะทุกคนจ้องยูต่อไป โอเคก็ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆนะครับอ่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณอยู่วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้าง
คือผมตื่นเต้นมากครับตอนที่มีคนเยอะคือผมบอกเลยว่าผมไม่ชินเลยแบบว่าเพราะไม่มีใครรู้มากกว่าเพราะผมไม่ได้บอกใครเลยแล้วปีนี้แบบว่าทุกคนมาเซอร์ไพรส์ก็ขอบคุณมากสำหรับแฟนคลับแล้วก็เพื่อนๆนะฮะแล้วก็ทีมครีมไลท์นะครับผมที่คุ้นเคยครับขอบคุณจริงๆฮะ
ค่ะปีนี้ก็ขอให้คุณยูมีความสุขมากๆเจอแต่สิ่งดีๆคนดีๆในชีวิตนะคะเอ้ยแต่
ครับ เจอแล้วฮะเฮ้ยทำไมพระเจ้าให้พรเร็วจัง
และสำหรับใครนะคะที่อยากดูคลิปเดทครีมกับยูนะคะก็ฝากกด subscribe ถึงหนึ่งล้าน sub ด้วยนะใกล้ถึงแล้วอะยังไงนะคะก็ฝากกิจกรรมด้วยของเทสโต้กับแฟนต้านะคือทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ
ครับผม
create ดี ไอ วาย อะไรต่างๆได้นะคะเป็นชิ้นงานของตัวเองแบบนี้นี่ครีมก็ create มาแบบนี้เออ
นี่ เนี่ยเขาถืออย่างเงี้ยนะอูซุยแล้วก็อย่างเงี้ยอุ้ย
คุณทำร้ายฉันเหรอ
ไม่ ไม่ผมจะดึงคุณเข้ามาใกล้ๆอุ้ย
เรียกก็ไปแล้ว อันเนอร์คุณเจียนเหรอ
ผมผมเจียนครับ
แล้วก็ถ้าใครนะคะ create หรือว่า
ครับ
ดี ไอ วาย ผลงานแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมนะ ไปโพสต์นะคะ ใต้กิจกรรมของ Fanta Facebook Page ค่ะ แล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กของเขาด้วย เป็นแฮชแท็กภารกิจคู่ซ่า Fanta คู่เทสโตนั่นเองค่ะ แถมเขาแจกรางวัลด้วยนะคะลุ้นรับรางวัลเป็น พี เอส ไฟว์ จำนวน สาม รางวัล และ Fanta X Testo Snack Hamburger จำนวน ยี่สิบห้า รางวัลนั่นเองค่ะเออสามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้นะ และสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครีมไลค์กันด้วยนะ คลิปหน้าครีมจะทำอะไรต้องติดตามกันไปแล้ว บ๊ายบาย
Happy Birthday คุณยูนะครับ ขอให้มีความสุขมาก ๆ นะน้องยู คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาสิ่งนั้นครับ ขอให้น้องยูร่ำรวยร่ำรวยอย่าลืมวิธีนะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ น้องยูขอให้น้องยูสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็เป็นน้องชายที่น่ารักของพี่เนมตลอดไป Love you
Happy Birthday เพื่อนมีความสุขมากๆ อายุสุขภาพแข็งแรง
มีความสุขมาก ๆ นะพี่ยู
สุขสันต์วันเกิดตัวเองนะครับ ขอบคุณครับ
Happy Birthday นะคะพี่ยูขอให้มีความสุขสมปรารถนาทุกอย่าง แล้วก็เป็นคนที่น่ารักของพี่ครีมตลอดไป